สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับอ่าท่านใดว่าท่านใดลงทะเบียนนะครับ เงินดิจิตอลนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่านะครับ ตอนนี้ของทางรัฐบาลนะครับ กับแอปทางรัฐนะครับนะครับ ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับอ้าวท่านใดนะครับว่าท่านใดลงทะเบียนมาตามมานะครับแอดมินสิพาไปลงทะเบียนนะครับแอดมินลงแล้วนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่าขั้นตอนนะครับขั้นตอนนะครับเอ่อหนึ่งนะครับอ่าสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอ่าแอดมินกับท่านได้ทำอะไรเลยคือกันนะครับนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่นะครับอ่ามือถือหน้าจอมือถือก่อนนะครับ ไปที่ Google นะครับอ่านะครับกดเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็นะครับพิมพ์นะครับค้นหาคำว่านะครับ ลงทะเบียนดิจิตอล ไอ ดี นะครับลงทะเบียนดิจิตอล ไอ ดี นะครับนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับลงทะเบียนนะครับดิจิตอล ไอ ดี นะครับอ่าเข้าไปกดเข้าไปในหน้าเว็บนะครับ เราก็จะเจอนะครับข้อมูลตกลงเงื่อนไขการใช้งานนะครับอ่าแล้วก็กดข้าพเจ้ายินยอมนะครับ กดข้าพเจ้ายินยอมนะครับ หลังจากนั้นเราก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะครับสิบสามหลักลงไปนะครับอ่านะครับกรอกหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักลงไปนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับอ่าหลังจากนั้นก็พิมพ์ชื่อภาษาไทยนะครับ ไม่ต้องระบุคำนำหน้าชื่อนะครับอ่าพิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ ตามบัตรประชาชนนะครับ แล้วใส่นะครับเลขหลังบัตรประชาชนนะครับ หมายเลขหลังบัตรประชาชนอยู่ตรงกลางบัตรนะครับ หมายเลขหลังบัตรประชาชนอยู่ตรงกลางบัตรนะครับที่มีนะครับอ่าใส่หมายเลขบัตรประชาชนเสร็จแล้วเราก็นะครับ เข้ามาขั้นตอนนะครับอ่ากดยืนยันนะครับ ยืนยันเสร็จก็จะมาหน้านะครับบัญชีผู้ใช้นะครับ ใส่เป็นเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับ บัญชีผู้ใช้นะครับ บัญชีผู้ใช้งานใส่เลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับ แล้วก็ตั้ง password นะครับ ตั้ง password ที่เราต้องการนะครับอ่านะครับ กรณีนี้ผมใส่ password นะครับ ใส่ภาษาอังกฤษตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับ ตัวเล็กหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใส่เลขตัวเลขอีกแปดตัวนะครับ แล้วแต่เอาที่ท่านสะดวกจำได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมก็ได้นะครับ ถ้าท่านใส่แล้วผ่านก็จบไปนะครับ แต่ท่านใส่ไม่ผ่านก็ทำเหมือนผมนะครับอ่านะครับนะครับ กดยืนยันนะครับ กดยืนยันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านะครับใส่เบอร์โทรศัพท์ล่าสุดที่คุณใช้งานนะครับเบอร์มือถือที่คุณกำลัง กดสมัครอยู่นะครับ แล้วก็กดใส่เบอร์มือถือเสร็จแล้วกดไปที่ขอรหัส โอ ที พี นะครับ กดไปที่ตัวหนังสือแดงๆนะครับขอรหัส โอ ที พี นะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็จะส่ง message รหัส โอ ที พี มาให้นะครับระบบจะส่ง โอ ที พี มาให้นะครับรหัสนะครับเราก็ใส่กรอก โอ ที พี เข้าไปนะครับแล้วกดยืนยันนะครับ อ่าหลังจากที่กดยืนยันไปแล้วนะครับ รูปพิสูจน์ตัวตนอ่านะครับรหัสบัตรประชาชนของคุณอ่านะกดยืนยันนะครับ กดยืนยันนะครับใส่ โอ ที พี เสร็จแล้วก็กดยืนยันไปนะครับ อ่านะครับระบบก็จะตอบมานะครับว่าโอ้ยยินดีด้วยคุณลงอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านะครับ หลังจากนี้คือขั้นอ่าขั้นตอนนี้คือขั้นตอนอ่าสมัครนะครับขั้นตอนสมัครในเว็บไซต์นะครับนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาที่ หน้าจอมือถืออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เข้าไปที่ Play Store นะครับกรณีของ Android นะครับถ้าเป็นเอ่อ เอ่อ เอ่อ Apple นะครับ ก็ไปที่ นะครับ Play Store นะครับ นะครับถ้าเป็น Android นะครับก็ไปที่ เอ่อเดี๋ยวนะ Play Store กับ App Store อ่าขอโทษขออภัยนะครับไม่ได้ใช้ นะครับ Apple นานแล้วนะครับลืมนะครับ มานะครับ Android มาที่ Play Store นะครับ Apple ไปที่ App Store นะครับ แล้วกดค้นหานะครับแอปนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ แล้วกดค้นหานะครับแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับพิมพ์คำว่า ทอทหารสระอางองูรอเรือไม่หัน ถอฐานนะครับ อ่าแล้วก็กดติดตั้งนะครับหลังจากติดตั้งนะครับแอปทางรัฐเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเข้าไปในแอปนะครับ นะครับ แล้วมุมขวาบนสุดนะครับ จะมีคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับเราก็ใส่เลขบัตรประชาชนนะครับ พร้อมกับ password ที่เราตั้งไว้นะครับ อ่านะครับแล้วนะครับ เขาก็จะนะครับให้เราสแกนใบหน้านะครับอ่านะครับมือถือคุณกล้องชัดหรือเปล่านะครับแสงนะครับหน้าตาคุณ นะครับ สะอาดดีไหมนะครับเสื้อนะครับ <laughs> อ่าเสร็จแล้วคุณก็เงยหน้านิดนึงนะครับนะครับเริ่มสแกนกดเข้าไปเรื่อยๆตามนะครับระบบเขาแนะนำมานะครับเริ่มสแกนนะครับ แล้วครับคุณก็เงยหน้านะครับสามครั้งนะครับให้ให้ให้เครื่องยืนยันนะครับ ติ๊กถูกสามครั้งนะครับเขาก็จะให้คุณตั้งค่านะครับ ตั้งค่ารหัสผ่านนะครับตั้งค่ารหัสผ่าน เป็นรหัสหกตัวนะครับคุณก็เอาตัวเลขที่คุณจำได้นะครับอ่า รหัสตรงนี้ผมใส่เฉพาะตัวเลขนะครับหกตัวนะครับ ใส่รหัสเสร็จนะครับ ยืนยันรหัสเสร็จเขาก็จะนะครับบอกว่านะครับ ยินดีด้วยนะครับอ่านะครับ ไอ ดี คุณมาเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณก็ขึ้นไปดูข้างบนนะครับ มันจะมีติ๊กถูกสีเขียวนะครับ แล้วก็ชื่อของคุณนะขึ้นมาที่ หน้าจอนะครับ หน้าจอหลักนะครับ แสดงว่าคุณล็อกอินแล้วนะครับ คุณล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ล็อกอินเสร็จแล้วเราก็มากดที่ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนโครงการนะครับอ่ากดเข้าไปที่ ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดอนุญาตนะครับ กดอนุญาตนะครับ กดอนุญาตเสร็จคุณก็กดเลื่อนนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดแล้วอ่านนะเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ถึงข้อแปดนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ กดถัดไปเสร็จนะครับ ก็กดติ๊กนะครับ ติ๊กนะครับ กดลงไปที่ฉันยอมรับนะครับ ฉันยอมรับแล้วก็กดถัดไปนะครับ กดถูกนะครับ กดถูกตรงฉันยอมรับนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับอ่าเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งเสร็จแล้วคุณปิดแอปไปเลยนะครับ กดกากบาทออกก็ได้หรือปิดแอปก็ได้นะครับ แล้วคุณก็กดเข้ามาที่ หน้า ลงทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นสามข้อนี่คือจบกระบวนการแรกนะครับอ่านะครับ ปัจจุบันก็ยังรอตรวจสอบอยู่นะครับสำหรับท่านที่มาถึงขั้นตอนนี้ก็คือนะครับ มาถึงนะครับ ถ้าตรวจสอบผ่านคุณก็จะ ได้นะครับในอีกถัดไปนะครับ ส่วนขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกนะครับ นี่คือขั้นตอนล่าสุดปัจจุบันนะครับสำหรับผู้ที่สมัครนะครับ รับสิทธิ์นะครับ ก็ถ้าถึงขั้นตอนที่สามก็คือรอตรวจสอบนะครับ ก็คือจบกระบวนการแล้วนะครับ ก็นะครับ หวังว่านะครับ นะท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็ขอให้นะครับ ลงทะเบียนนะครับ เพื่อรับนะครับสำหรับท่านที่มีเงินในบัญชีไม่ถึง ห้าแสน บาทนะครับ นะครับ เพื่อรับ เงินที่ทางรัฐบาลก็จะอุดหนุนให้นะครับ ก็ถ้าท่านไหนฟังนะครับ ไม่เข้าใจก็เปิดดูหลายๆรอบนะครับ หรือว่าคุณจะหยุดหรือว่าคุณจะเซฟหน้าจอไว้นะครับ คุณจะเซฟหน้าจอหรือว่าคุณจะเปิดฟังหลายๆรอบก็ได้นะครับ ผมอนุญาตนะครับ ใครฟังรอบเดียวไม่ทันหรือไม่เข้าใจนะครับ คุณจะฟังไปหยุดไปทำไปเปิดสองเครื่องนะครับ เปิดสองเครื่องฟังไปทำไปก็ได้นะครับ หรือคุณจะฟังหลายๆรอบจนกว่าจะเข้าใจแล้วค่อยทำก็ได้นะครับอ่าผมอนุญาตนะครับ ฟังกี่รอบก็ได้ เปิดกี่รอบก็ได้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ